ช่วง เทคนิคช่าง
คุณเหลิมครับวันนี้เราคุยกันยาว
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ข้อมูลให้กับเพื่อนช่างกันเต็มที่หน่อยนะครับทีนี้ในส่วนของกล้องเนี่ย
ได้เต็มที่เลยครับอาจารย์ ครับผม
ตัว body เองนะครับคือตัวถังมันเนี่ยนะครับที่มันเป็นทรงเป็นอะไรต่างๆในเคสมันเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เรื่องของการไปตากแดดเรื่องของกันน้ำเรื่องของอะไรยังไงครับตัวนี้
ครับ จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานของเขาในเรื่องของการกันน้ำการฝุ่นละอองนะครับถ้า
ครับ
คนในวงการภาษาช่างเราก็เรียกว่ามาตรฐาน IP
ครับ
มันก็จะมีตัวเลข2หลัก
ครับ
นะครับหลักแรกก็จะเป็นในเรื่องของการกันฝุ่นละอองอันที่ 2ก็จะเป็นเรื่องของการ
ครับ
กันน้ำละอองน้ำก็ถ้าปกติแล้ว
ครับ กล้อง Longse นี่ประมาณไหนครับ
ถ้าเป็นกล้อง Longse เองเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานตั้งแต่ IP 65 IP 66 นะครับจนไปถึง
ครับ ครับ
IP 67 IP 68นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย
ตัวเลข ตัวเลขพวกนี้คืออะไรครับ
ตัวเลขตัวนี้ก็คือเป็นค่าว่าระดับการกันน้ำหรือว่าการฝุ่นละอองเนี่ยได้มากเท่าไหร่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้า IP 65เนี่ยก็คือกันฝุ่นละอองได้แต่ในเรื่องของการกันน้ำเนี่ยจะกันได้แค่ละอองส่วนใหญ่ถ้ากล้องที่เป็นมาตรฐาน
ครับ ครับ
IP 65เนี่ยจะเป็นลักษณะกล้องที่ติดตั้งภายในอาคาร
ครับ
ก็คือเป็นลักษณะกล้องโดมเป็นหลักไอ้พวกทรงโดมพวกนี้
อืมอืมอืม
นะครับส่วนถ้าเป็น bullet หรือว่ากล้องกระบอก
ครับ
ประเภทอินฟราเรดพวกนี้นะครับมาตรฐานส่วนใหญ่ที่ติดตั้งแบบกันน้ำกันฝนได้ outdoor ได้กลางแจ้งได้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน 66 ขึ้นไป
66ขึ้นไป
ใช่ครับปกติ
อืม
ของ Longse เราก็จะเป็นมาตรฐาน IP 66 นะครับก็ใช้งาน outdoor กลางแจ้งได้เลยไม่ต้องใส่
ครับ อืม
housing เคสได้เลย
อ๋อใส่อย่างนี้เลย
ส่วน body ในตลาดเนี่ยอายุการใช้งานของ body แน่นอนอย่างของ Longse ที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายที่
เป็นพลาสติกเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรยังไงครับ
ครับผมก็หลักๆเคสก็จะมี2แบบเป็นพลาสติกกับเป็นเคสโลหะนะครับอย่างของ
ครับ ครับ ครับ
Longse เนี่ยนะครับเราเลือก
โลหะในที่นี้คืออะไรเหล็กหรืออลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมหล่อ
หล่อ อ๋ออลูมิเนียมหล่อ
นะครับก็จะกันเรื่องของสนิม
ครับปัญหาเรื่องสนิมก็ไม่มี
นะครับการเรื่องของสนิมใช่ครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้แน่นอนตากแดดตากฝนนะครับแน่นอนทนไม่มีเปราะ
เนี่ย ครับ
นะครับกับอีกแบบหนึ่งที่ราคาประหยัดในท้องตลาดเราจะเห็นพวกนั้นจะเป็นเคสหรือว่า body พลาสติก
ครับ
นะครับแน่นอนพวกนี้นะครับผู้จัดจำหน่ายเขาก็จะประกันว่ามันอยู่ outdoor ได้แต่พวกนี้แน่นอนพลาสติกย่อมมีอายุการใช้งาน
ครับ
นะครับก็จะสู้เคสที่เป็นโลหะไม่ได้นะครับถ้าเทียบเรื่องคุณภาพ
ทีนี้ พูดถึงเรื่องของการเอาไปติดตั้งแล้วล่ะเอาในส่วนของกล้องก่อนนะครับ
ครับ ครับ
กล้องระบบอนาล็อก
ครับ
เวลาเราติดตั้งเนี่ย
ครับ
เรื่องของไฟเลี้ยงก่อนขอเรื่องของไฟเลี้ยงการติดตั้งที่ถูกต้องที่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะติดตั้งยังไงตรงไหน
ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันหลักการแรกเราจะรู้ว่าจะติดตั้งยังไงจะจ่ายไฟยังไงเราต้องรู้ว่ากล้องของเราเนี่ยใช้สเปคไฟเท่าไหร่
ครับ
นะครับโดย standard แล้วถ้าเป็นกล้องอนาล็อกทั่วไปเนี่ยไฟที่จ่ายให้กับกล้องเนี่ยก็จะเป็นไฟ DC หรือว่าไฟกระแสตรง
ครับ
นะครับก็คือจ่ายไฟที่แรงดันระดับ 12 โวลต์
ครับ
นะครับส่วนกระแสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกล้องว่ากินกระแสเท่าไหร่
ครับ
นะครับในหลัก
อินฟราเรดเยอะๆในกินกระแส กับไอ
แน่นอน
อินฟราเรดน้อยๆอันไหนมากกว่าน้อยกว่า
แน่นอนครับอาจารย์คือสังเกตจากตัวกล้องง่ายเลยกล้องตัวเล็กนะครับอินฟราเรดมันน้อยแน่นอน
ครับ
การกินไฟหรือว่ากินกระแสเนี่ยแน่นอนน้อยน้อยกว่าถ้ากล้องตัวใหญ่แน่นอนกระแสกินเยอะตาม
ก็จะน้อยลง อ๋อไม่ได้เท่ากันนะ
ใช่ครับไม่ได้เท่ากันขึ้นอยู่กับจำนวนอินฟราเรดด้วยส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ
ตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของหลักการดีไซน์หรือว่าการเดินติดตั้งอุปกรณ์เนี่ย
ครับมีแบบไหนบ้าง
หลักการจ่ายไฟจริงๆเนี่ยก็คือ ต้องบอกว่าช่างบ้านเราเก่งครับอาจารย์ปกติผมจะแนกไว้ประมาณ3ประเภทนะ
ครับ ครับ
ในความเห็นส่วนตัวผมแต่ช่างบ้านเราเนี่ยเดินได้หลายประเภทมากแต่ผมจะอธิบายหลักๆเลยแบบแรกเลยคือจ่ายไฟแบบ
ครับ
เดินสายสัญญาณไปที่กล้อง
ครับ
กล้อง1ตัวสายสัญญาณ1เส้นนะครับแล้วก็จ่ายไฟ
ครับ
เลี้ยงจากอะแดปเตอร์ให้กับกล้อง
ครับ ครับ
นะครับโดยอาจจะจ่ายไฟที่ปลายทางถ้ามีจุดจำไฟ นั่นหมายความว่า
ครับ ปลายทางไปถึงตรงไหนครับปลายทาง
ตรงกล้องที่เราติดตั้งกล้องนะครับปกติช่างเนี่ยเขาก็จะติดตั้งกล้องแล้วก็จะมีบล็อกอยู่บล็อกหนึ่งเป็นบล็อกกันน้ำ
ที่ตัวกล้องนะโอเค ส่วนถ้าเราเดินสายไป50เมตร
ครับ
ที่กล้องตัวนั้น
ครับ
คือมีจุดเสียบไฟปลั๊กไฟอยู่ที่ตรง50เมตรตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือแบบแรก
ก็ตรงนั้นกับแบบที่หนึ่งโอเคอันนี้แบบพื้นฐานทั่วไป
ใช่ครับ ใช่แบบพื้นฐานทั่วไปถ้ามีปลั๊กไฟอยู่แบบที่ 2ไม่มีปลั๊กไฟ
ครับ ครับ อืม
ช่างก็
ขี้เกียจเดิน
ขี้เกียจเดินหรือว่าขี้เกียจเดินเพิ่มเนี่ยช่างก็จะจ่ายไฟตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
นะครับก็คือจ่ายไฟเลี้ยง
ไปยังไง
คู่ไปกับสาย RG RG6 RG11 นะครับจะ จ่ายสายไฟ DC นะครับจ่ายคู่ไปเลยนะครับก็จะเดินสายไฟแยกต่างหาก
ครับ อ๋อหมายความว่า
นะครับ
หนึ่งสายสัญญาณภาพ
ครับ
อย่างที่สองสายไฟเลี้ยง
ใช่ครับ
เดินคู่กันไปเลย
ใช่ครับเดินคู่ไปเลย
บางคนอาจจะใช้สายโทรศัพท์ก็ได้
ก็ได้ครับ
แล้วก็หรือแล้วแต่นะครับหรืออาจจะใช้สาย
ใช่ครับแต่
RG6 ที่มันมีสายแพรไฟคู่ก็ได้
ใช่ ใช่ ผมจะบอกอาจารย์ตรงนี้พอดีว่าณปัจจุบันเนี่ยช่างก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าก็จะมีสาย coaxial หรือว่าสาย RG6 เนี่ยที่มีสายไฟ built-in ในตัว
อ่า
2เส้นก็คือสามารถจ่ายไฟไปได้เลย
ครับอันนี้ก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเลย
เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาที่เสียบไฟใกล้ๆตรงนั้นเพราะว่าในจุดหลักที่เราวางจุดรวมของ
ใช่ครับ ครับ
กล้องเนี่ยมันก็จะมีปลั๊กไฟอยู่แล้วเราจะขยายปลั๊กไฟมากน้อยแค่ไหนเราทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับจะขยายปลั๊กไฟได้
ง่ายกว่า ครับ
โดยแหล่งจ่ายไฟก็อาจจะเอามาจากอะแดปเตอร์ 12 โวลต์หรือจาก switching power supply ก็ได้
ครับและแบบอื่นอีก
นะครับแต่ แบบอื่นอีกจะมีอีกแบบหนึ่งที่อันเนี้ยแบบเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ
ครับ ครับ
แต่ก็จะมีแบบเคสแบบเลวร้ายที่สุดอย่างเงี้ยก็คือว่า ปกติแล้วนะถ้าจ่ายไฟอย่างที่ผมบอกว่ากล้องใช้ไฟ DC
ครับ
แน่นอนไฟที่เป็นไฟ DC เนี่ยย่อมมีระยะในการใช้งาน
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของสายไฟที่จ่ายไป
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย ยิ่งระยะไกลเนี่ย ระดับแรงดันจะยิ่งตก
ครับ
นะครับกระแสก็ไปไม่ถึง
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าเคสที่เดินสายไกล กล้องอย่าง200 เมตร300 เมตร500 เมตรเนี่ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยไม่ไหวแล้วจ่ายไฟ DC จากต้นทางไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
จะต้องจ่ายไฟเป็นไฟ AC หรือว่าไฟกระแสสลับจากต้นทางไป
อืม ครับ ครับ
นะครับผ่านสายคู่เดิมแหละเพราะปกติแล้วเขาก็จะดีไซน์ให้รองรับไฟกระแสสลับด้วย
ครับ หมายความว่าสาย RG6 ที่มันเป็นแพรคู่กับสายไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ปล่อยไปใน RG6 นะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน
สายคู่ใช่ครับอันนั้นคือปล่อยเป็นกระแสสลับไป
ครับครับ ครับ
แล้วก็ปลายทางก็ไปฝังบล็อกแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์แปลงจาก 220 เป็น 12 โวลต์เข้ากล้องอีกทีหนึงแต่
อืมครับแต่ก็อันตรายนะ
อันตรายวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำ
เกิดว่าเพื่อนช่างที่เป็นไป service ไม่ใช่คนเดิม
ใช่ครับ
เอาคีมตัดไปตัดโป้ง
โอ้ช็อตเลยครับอาจารย์ไม่ได้ใช่ครับแล้วก็
ไฟ ช็อตนะฮะอาจจะอันตราย
ในการเดินถ้าเดินลักษณะเนี้ย outdoor เนี่ย ผมจะแนะนำให้เป็นลักษณะเดินแบบเหมือนระบบไฟเลยครับอาจารย์ต้องร้อยท่อ
รอยท่อเลย
นะครับเพราะว่าถ้าเดินเปลือยไปเสร็จกระรอกแทะแน่
ครับ
โอกาสช็อต
กระรอกแท้เดี๋ยวช็อตอีกเดี๋ยวก็ลอกตาย
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> กล้องมันจะเสียครับอาจารย์
อ่ะทีนี้ แบบนี้ละต่อไปมีแบบอื่นอีก
หลักๆก็ประมาณนี้ครับอาจารย์เป็นแบบนี้ใช่ครับส่วน
ประมาณนี้นะ
อุปกรณ์ที่เป็นระบบเรียกว่า backup
ครับ
เขาก็จะมีแบบกรณีที่ ส่วนที่ติดตั้งเนี่ยต้องการ Security แบบเต็มรูปแบบเขาก็จะมีระบบ backup ก็คือมี UPS เหมือน UPS คอมพิวเตอร์ครับอาจารย์
ครับ
backup ด้วยเวลาไฟดับปุ๊บระบบกล้องระบบเครื่องบันทึกก็ยังคงทำงาน
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เห็นช่างบางคนใช้สายแลน
ครับ
อันนี้หมายความว่าไงเป็นยังไง
อันนี้ network ที่ใช้สายแลนกับกล้องอนาล็อกใช่ไหมครับปกติ
ครับเห็นว่าปล่อยไฟเลี้ยงเข้าไปในสายแลนด้วย
จริงๆปล่อยได้ครับอาจารย์จริงๆปล่อยได้ขึ้นอยู่กับการวาง
ครับ
network ปกติแล้วอย่างที่เราทราบกันว่ากล้องอนาล็อก1ตัวต้องเดินสาย RG6 หรือว่า G59 1 เส้นถ้าเกิดบางห้องหรือว่าบางจุดห้อง shaft เนี่ย ขนาดท่อหรือขนาดช่องเนี่ยจำกัดสาย 16 เส้น RG6 เนี่ยมัดใหญ่เลยเข้าไม่หมด
ครับ ครับ
ณปัจจุบันก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า balun
ครับ
นะครับ balun ก็จะทำหน้าที่นะครับในการแปลงค่าความต้านทานหรือว่าค่า impedance ของสาย
ครับ
RG6 เนี่ยปกติแล้วเนี่ยในงานกล้องมันใช้ 75 โอห์ม
ครับ
เหมือนกับ satellite เลยครับอาจารย์
ที่รับสัญญาณภาพ
ใช่แต่นี้พอเราเปลี่ยนสายมาเปลี่ยนใช้สายแลนเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
สายแลนเนี่ย impedance ของสายเนี่ยจะอยู่ที่100 โอห์ม
ครับ
ฉะนั้นก็จะมีตัว balun เนี่ยมาแปลง impedance ของสายให้ matching กัน
อืม อืม
นะครับโดยปกติแล้วสายแลนโครงสร้าง
ทั้งนั้นมันแสดงว่ามันได้ทั้งภาพแล้วก็ได้ทั้งไฟเลี้ยงด้วยในสายเส้นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจ่ายได้แต่คือถ้ากรณีที่เขาจ่ายทั้งสัญญาณภาพแล้วก็ไฟเนี่ยปกติสายแลนเนี่ยโครงสร้างของมันจะมี8เส้น4คู่
นะสี่คู่แปดเส้น
นะครับถ้ากรณีเดินไกลๆเนี่ย2คู่แรกเนี่ย2คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นเดินในเรื่องของสัญญาณภาพอีก 2คู่ที่เหลือเนี่ยก็เดินของไฟ
ครับ ครับ
นะครับก็จ่ายให้กับกล้องแต่ก็ต้อง
หมายความว่าเอามาขนานกันเหรอ
คือมันสี่คู่เนี่ยมัน4คู่เนี่ยก็คือต่อสัญญาณ
ครับ
ต่อสัญญาณ2คู่ใช่ไหมครับสี่คู่เนี่ยคือสัญญาณ2คู่ไฟ2คู่
ครับ สัญญาณสองคู่
แยก กันไม่ได้ขนานกัน
ไฟสองคู่หมายถึงว่ากล้องเดียวนะพูดถึงกล้องเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า4เส้นถ้าเดินกล้องเดียวเนี่ย สัญญาณภาพก็จะมีบวกลบ
ครับ
แล้วก็สัญญาณไฟ
บวกลบเนี่ยสมมติว่าไฟสายเนี่ย ตีเกลียวมา
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเราแยกสายออกมาเนี่ยมันจะเป็นสายทั้งหมดสี่คู่ถูกต้องไหม
ตีเกลียวมาจะเป็น4คู่ครับอาจารย์
เป็นสี่คู่โอเคทีนี้สัญญาณภาพระหว่างสี่คู่ตัวเนี้ย
คลี่ออกมาก็จะเป็น8เส้น ครับ
เราเอาที่ตีเกลียวหนึ่งคู่เนี่ยมาทำสัญญาณภาพเลยไม่ได้เหรอ
จริงๆก็ได้แต่ถ้าเดินระยะไกลผมแนะนำให้ใช้ ให้ใช้เป็น 2 คู่เลย
วิธีใช้ยังไง
ก็
เช่นตีเกลียวสี่คู่เนี่ย
สมมติผมยกตัวอย่างตีเกลียว4 คู่นะครับคู่แรกก็เป็นสัญญาณภาพ
อ่าโอเค ครับ
คู่ที่ 2 เป็น ground
ครับ
ของสัญญาณภาพ
ครับโอเค
คู่ที่ 3 เป็นไฟขั้วบวก
โอเค
DC คู่ที่ 4 เป็นไฟขั้วลบ
อ่า
อย่างนี้ครับอาจารย์
ก็ใช้อย่างเงี้ยในกรณีที่เดินสายไกล
ใช่แต่ถ้าไม่ไกลแล้วมีแหล่งจ่ายไฟเนี่ย สัญญาณ 4 คู่เนี่ยก็เดินสัญญาณเลี้ยงกล้องได้ 4 ตัวเลย นะครับก็คือคลี่ออกมาที่ผมบอกคู่ก็คือบวกลบ
ครับ
สัญญาณภาพบวกลบบวกลบก็จะได้กล้อง 4 ตัวกรณีที่ติดตั้งกล้อง
อืม อืมในกรณีเอาภาพอย่างเดียว
ใช่ครับเอาภาพอย่างเดียวสัญญาณภาพอย่างเดียว
แต่ถ้าเอาไฟด้วยในกรณีเดินไกล
ครับ
แนะนำให้เอาสายไฟมาจ้ำคู่กันเราจำเป็นต้องเลือกคู่สีไหม
อันนี้ไม่จำเป็นครับอาจารย์
ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่จำเป็นแต่ขอแค่
การรบกวนล่ะ
ในเรื่องการรบกวนอย่างที่เรารู้กันอันนี้เราจ่ายไฟเป็นกระแสตรง DC
ครับ
ก็คือไม่มีคลื่นรบกวนอยู่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งตัวสายแลนเองเนี่ยจะเป็นสายที่เป็นแบบ
อ่า
twist pair คือตีเกลียว
ตีเกลียวกันกวน
นะครับก็ลดใช่ครับลดเรื่องสัญญาณรบกวนอยู่แล้ว
บาลานซ์นี่กินไฟไหม
มันจะมี 2 แบบครับอาจารย์
ครับ
ก็จะมี balun แบบ passive ก็คือไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงกับ balun แบบ
ครับ
active ต้องจ่ายไฟเลี้ยงโดยปกติแล้วถ้า
อืม
balun แบบ passive ที่ไม่ได้จ่ายไฟเลี้ยงเนี่ยระยะไกลสุดเท่าที่ผมเคย test นะไม่เกิน300ถึง400 เมตร
ครับ
นะครับส่วนถ้าเป็น balun แบบ active เนี่ยอันนี้ก็จะมีระดับเป็นกิโลก็มี
อ
นะครับยิงไกลได้เป็นกิโล
ืม
แต่ในเรื่องของภาพก็อาจจะมี drop บ้างครับอาจารย์
นะครับ
แต่จริงๆมันมีอีก solution หนึ่งครับอาจารย์
ครับ
เป็นเรียกที่แบบว่าเป็นใช้สายใยแก้วนำแสง
อืมอ่ะ
ใช้สาย fiber optic เลย
ประมาณไหนครับตัวนี้
อันนี้เป็นเคสแบบพวกโปรเจกต์เดินแบบโปรเจกต์อบตเทศบาล ก็จะมีตัว media
คือเอาง่ายๆว่าเรื่องนี้ถ้าสนใจ อยากจะได้ข้อมูลลึกๆเนี่ยมาสอบถามที่ทางทีมงานของ Realtek ได้
ครับ ได้ครับ ได้ครับก็จะมี solution พวกนี้นะครับ
นะครับ
support
IP เนี่ยเวลามันภาพกับเสียงมันส่งออกมามันอะไรยังไง
ต้องแยกอย่างนี้ครับอาจารย์ระบบกล้อง IP เนี่ยก็จะมีแบบกล้อง IP ที่แสดงภาพอย่างเดียวแสดงผลออกมาเป็นภาพอย่างเดียว
ครับ
กับระบบกล้อง IP ที่สามารถ แสดงผลได้ทั้งภาพและเสียง
อ๋อ
มันก็จะมีชนิด
อ๋อผมต้องเลือกเสียงงั้นถ้าเกิดผมจะเอาไปติดที่บ้านผมก็ต้องเอาทั้งภาพทั้งเสียง
แยกย่อยไปอีก ใช่ครับก็จะเป็นรุ่นที่มี built-in ไมค์ในตัว
อืม
ก็คือมีระบบไมค์ในตัว
พอมันออกมาปั๊บมันเป็น IP เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
เป็นดิจิตอลเป็น IP
ผมมีแอป
ครับ
ผมสามารถที่ connect กันได้เลยไหม
ใช่ครับผ่านแอปพลิเคชันคือต้องบอกว่าถ้าเป็นกล้อง IP ของ Longse เนี่ย
ครับ
ของเราคือจะมีระบบเรียกว่าระบบ Cloud นะครับในการดูแบบ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆช่างเพื่อนๆช่างน่าจะรู้จักกันดีคือระบบแบบ Plug and Play หรือว่า P2P Cloud
ครับ
ก็คือแค่ ต่อกล้องเข้าไปใน network โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็สแกน
ครับ ครับ
QR code ก็จะทำให้ดูภาพได้ทันที
อ่า ได้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่
เอาแล้วผมไปดูนอกสถานที่ได้ไหม
ได้ครับ
สมมติว่าผมวันเนี้ยผมอยู่ที่ เรียวเทค
ครับ
ผมจะดูที่ออฟฟิศผม โดยที่ผมต้องไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เช่าอะไรเองไหมหรือ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับถ้าใช้ของ Longse อันนี้มี cloud ให้ฟรี
อ๋อมี cloud ให้เลยนะครับ
ใช่ครับก็สามารถดูภาพสดได้ทันทีหรือว่า live view
ก็ดูได้เลย
นะครับ แต่คือว่าถ้ากรณีที่ไม่ได้ต่อเครื่องบันทึกอันนี้จะเป็นการดูภาพสดอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่สามารถดูย้อนหลังหรือว่า playback ได้
ครับโอเค
ถ้าจะต้องการดูย้อนหลังหรือว่า playback หรือว่าบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ก็ต้องมีเครื่องบันทึกใช่
เพราะเราไม่ได้บันทึก อันนี้เราดูสด
ใช่ครับ
ทีนี้ อนาล็อกแล้วก็มาอนาล็อก
ครับ
HD
ครับ
แล้วก็ไปที่ IP
IP ครับ
ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้งานกันเนี่ย
ครับ
เข้าไปที่เครื่องบันทึกละทีนี้จากกล้องต่างๆเข้าไปเครื่องบันทึก
ครับ
พวกกล้องแต่ละรุ่นเนี่ยเอามาใช้ร่วมกันได้ไหม
กล้องแต่ละรุ่นเอามาใช้ร่วมกันได้ไหม
ต่างกันอันนี้อนาล็อก HD
อ่า
อันนี้กล้อง IP อะไรเงี้ยเอามาใช้ร่วมกันได้ไหม
ครับ ต้องบอกว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ครับอาจารย์
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้
อ๋อได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นเครื่องบันทึกที่เป็นแบบไฮบริด
อื
หรือไตรบิดถ้าอาจารย์นึกภาพไม่ออกก็คือเหมือนรถยนต์ไฮบริดนะครับอาจารย์
ม ครับครับครับ
อ่าก็คือสามารถที่อาจจะใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิงจากน้ำมัน
แสดงว่าเราต้องดูที่เครื่องบันทึกว่าเครื่องบันทึกตัวนั้นเนี่ยมีระบบตัวนี้รองรับไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่มีรองรับก็
ไม่ได้
ไม่ได้
ดูได้อย่างใดอย่างเดียวเท่านั้น
ไม่ใช่บอกว่าได้แล้วก็บอกว่าจะพยายามจะทำอยู่นั่นแหละ
อ่า
ปรากฏว่ามันไม่มีมันรองรับ IP อย่างเดียวก็ต้อง IP
ใช่ครับ
หรือรองรับอนาล็อกอย่างเดียวจะเอา IP ไปใส่ก็ไม่ได้
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคทีนี้เวลาเรา
ครับ
ข้อดีข้อเสียระหว่าง IP กับอนาล็อก
ครับ
ในการเดินสายสัญญาณมันมีอะไรเด่นแตกต่างกันไหม
ครับ ข้อดีข้อเสียถ้าเดินสายนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเดินสาย
ครับในกรณีเดินสายสมมติเอาผมว่าผมติดกล้อง
ครับ
8ตัว
ครับ
ระยะห่างประมาณสัก50เมตรสมมตินะ
ครับ ครับ
ผมรู้ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดเข้าใจถูกนะ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นกล้องอนาล็อกผมก็ต้องเดินสาย RJ6 ไปทั้งหมด8เส้น
ถูกต้องครับ
จากตัวบันทึก
ครับ
วิ่งเข้าไปที่กล้อง8เส้นเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นกล้อง IP เนี่ย ผมใช้เป็นสาย RJ6 หรือสายแลน
ใช้เป็นสายแลนครับอาจารย์
สายแลนผมเดินไป8เส้นเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้องครับต้องเดินแปดเส้นเหมือนกัน
เปิดเส้น8เส้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่เดิน8เส้นได้ไหม
ถ้าไม่เดินแปดเส้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ไม่เดิน
นู่นเลยแทนที่ผมจะเดินสาย8เส้นเส้นละ50เมตรคูณ 8ก็โอ้เยอะเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าในกรณีที่ว่าผมเดินไปปุ๊บเนี่ยผมมีอุปกรณ์ไปแยกที่ปลายทางให้มันกล้องแต่ละตัวเนี่ยเข้ามาตัวไอ้รวมสัญญาณอะไร
ครับ อืม
ทำยังไงได้ไหม
ทำได้ครับ
แบบไหนครับ
ก็คืออาจจะไม่กล้องทุกตัวปกติถ้าเป็นกล้องอนาล็อกใช่ไหมครับอาจารย์สายทุกเส้นจากกล้องที่ต่อจากกล้องมาแล้วต้องมาเข้าที่หลังเครื่อง
ครับ ครับ
DVR ที่จุดจุดเดียว
เครื่องบันทึก
ที่เครื่องบันทึกจุดเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเป็นกล้อง
ครับ ครับ
IP เนี่ยอย่างที่อาจารย์อธิบายเบื้องต้นเนี่ยถูกต้องละก็คือว่าสามารถที่จะเดินกล้อง
ครับ
IP เนี่ยผ่านไม่จำเป็นต้องมาต่อที่ด้านหลังของเครื่องบันทึก
ครับ
ของระบบกล้อง IP สามารถเดินต่อกับระบบ
ครับ
network ที่ผ่านตัวสวิตช์หรือ hub ได้ด้วยนะครับ
ครับ เป็นของที่เขาใช้กับอินเทอร์เน็ตกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็เอามาถึงปั๊บเนี่ย
ก็กระจายได้
สมมุติว่าแทนที่ผมจะเดินสาย50เมตรคูณ8
ครับ
โอ้โหหมดสายไปเยอะนะ
ใช่ครับ
กับผมเนี่ยเดินสายลากสายไปปั๊บเนี่ยไปถึงที่ปลายทางปั๊บมีตัว hub หรือตัวสวิตช์ที่เขาใช้ในระบบอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
ครับกระจาย
มาวางจุดตรงนั้นปั๊บ
ครับ
แล้วก็กระจายไปหากล้อง8ตัว
ใช่ครับ
อุประหยัดสายไปเยอะนะ
ประหยัดสายแต่ก็
แล้วคุณภาพมันด้อยลงไปกว่ากันแค่ไหน
จริงๆแล้วถ้าในเรื่องของระบบ IP เนี่ยปกติแล้วเนี่ย standard ถ้าเดินด้วยสายแลนนะครับอาจารย์ maximum เลยเดินได้ไม่เกิน100เมตรถ้าอยู่ในระยะ100เมตรแน่นอนก็คือภาพไม่มี
ครับ
drop
ไม่มี drop เลย
ใช่ครับแต่ถ้าเกิน 100เมตรเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือภาพไม่
ครับ
drop ภาพไม่มาเลย <laughs> ครับผม
เพราะว่ามันเป็นระบบดิจิตอลไปแล้วมันไม่ใช่
ใช่ครับเป็น0หรือ 1
เป็น 01
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรามี hub หรือมีตัวสวิตช์ที่อยู่ปลายทางเนี่ยมันช่วยเพิ่มระยะทางอีกไหม
ครับ จริงๆอย่างที่ผมบอกว่าระยะความยาวรวมที่ผมบอกเดินได้ไม่เกิน100เมตรเนี่ยนับจากเครื่องบันทึก
ไปถึงกล้อง
ไปถึงกล้องโดยจะผ่านตัวฮับกี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ยระยะโดยรวมทั้งหมดไม่เกิน100เมตร
ครับ ครับ เอาไม่เกิน100เมตรไม่ใช่ว่าเราจะไปเดินแบบโอ้โหยาวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นก็คือต้องมี solution เกี่ยวกับพวกไฟเบอร์หรือว่าใยแก้วนำแสงมาช่วย
อืม
นะครับ ไม่ใช่ว่าเดินต่อใช้ hub 100เมตรแล้วไปต่ออีก100เมตรใช้สวิตช์อีก100เมตรอันนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับ